最后的封控设施被撤除，十二个收费站匝道全部打开。与此同时，恢复常态检查，恢复原有的交通标志，
เมื่อวันที่แปด เมษายนที่ผ่านมาประชาชนในเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยของจีน
留足备勤记录，防
พากันเดินทางออกนอกเมือง หลังรัฐบาลจีนยกเลิกมาตรการปิดเมืองที่บังคับใช้นานถึง เจ็ดสิบหก วัน ระบบขนส่งสาธารณะกลับมาให้บริการตามปกติ เฉพาะวันแรกของการเปิดเมืองเพียงวันเดียว มีประชาชนใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะในเมืองมากกว่า หกแสนสองหมื่นสี่พันสามร้อย คน มีคนเดินทางออกนอกเมือง ทั้งทางรถไฟทางอากาศและรถโดยสารประมาณ ห้าหมื่นสองพัน คน และมีคนเดินทางเข้าเมืองประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน คน แม้ว่าจะยกเลิกมาตรการปิดเมืองไปแล้ว แต่ทางการจีนยังคงมาตรการบางอย่างไว้ เช่น การใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ติดตามและตรวจสอบประชาชน ในกรณีที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ รวมถึงการใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวและตรวจสอบว่ามีอาการป่วยหรือไม่ แต่การยกเลิกมาตรการปิดเมืองในตอนนี้เหมาะสมหรือไม่ และเมื่อไหร่ที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ คำตอบคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะยกเลิกมาตรการปิดเมือง คือตอนที่เรามีวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว ซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณ สิบแปด เดือน นั่นหมายความว่าจะต้องรอจนถึงปีหน้า ผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์แลนเซ็ตที่ใช้การจำลองแบบเชิงคณิตศาสตร์ อ้างอิงข้อมูลการระบาดในประเทศจีน พบว่าการยกเลิกมาตรการปิดเมืองทั้งหมดจะทำให้เกิดการระบาดรอบสอง เนื่องจากระยะเวลาการปิดเมืองไม่นานพอที่ประชาชนจะสร้างภูมิคุ้มกันแบบกลุ่ม หรือ Herd Immunity ดังนั้นโอกาสที่จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศยังคงสูงอยู่ นอกจากนี้การเปิดประเทศจะทำให้เกิดการนำเข้าเชื้อจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการแต่สามารถแพร่เชื้อได้ซึ่งมี สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือผู้ที่ติดเชื้อแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการ กลุ่มที่สองคือคนที่ไม่มีอาการใดๆเลยตลอดระยะเวลาของการติดเชื้อ และกลุ่มที่สามคือคนที่ติดเชื้อและหายดีแล้วแต่ยังสามารถแพร่เชื้อได้อยู่ แต่การปิดเมืองนานกว่าหนึ่งปีเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก และจะส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนอย่างมาก และอาจทำให้เศรษฐกิจล่มสลาย ที่ประเทศอังกฤษ นักวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์เสนอให้ผู้ที่อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ที่ไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่ออกมาทำงานได้ เพราะคนกลุ่มนี้อยู่ในวัยหนุ่มสาวร่างกายแข็งแรงพอจะต้านทานเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ และถ้าไม่ได้อาศัยอยู่กับผู้สูงอายุ โอกาสที่จะแพร่เชื้อให้กลุ่มคนที่อ่อนแอก็น้อยลงไปด้วย ส่วนที่เยอรมนีรัฐบาลกำลังพิจารณาออกใบรับรองให้ผู้ที่มีภูมิต้านทานเชื้อโควิด สิบเก้า สามารถกลับมาทำงานได้ ผลการศึกษาฉบับนี้แนะให้รัฐบาลค่อยๆผ่อนคลายมาตรการปิดเมือง และต้องรักษาความสมดุลระหว่างการฟื้นฟูกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการป้องกันไม่ให้จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ประชาชนเองก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น ต้องสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ ต้องให้ความสำคัญกับการเว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งหมดนี้ถือเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดจนกว่ามนุษย์จะมีวัคซีนโควิด สิบเก้า สวลักษณ์จากวิวัฒนากุล ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน